สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ และพอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า ตอนนี้ผมก็ได้ ทำคลิปเรื่อง เรือนกระทบเรือนนะครับภพกระทบภพ เรือนประสมเรือน ภพประสมภพ จะเป็นอย่างไรอ่านว่าอย่างไรมีความหมายอย่างไรนะครับ ก็ออกไปแล้วถึงหมวด อรินะครับถึงหมวดอริ ต่อมาก็จะเป็นหมวด ปัตตนิแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อ่านจังหวะที่1ได้ปัตตนิจังหวะที่2ได้ตนุ อ่านเป็นปัตตนิบวกตนุหรือปัตตนิตนุ หมายความว่า จะเป็นคนเอาใจคู่ปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนนะครับ คู่ครองหุ้นส่วนบวกตนุ คู่ครองหุ้นส่วนจะมา บงการชีวิตเรา คู่ครองหุ้นส่วนจะเป็น คนขี้หึง ปัตตนิแปลว่า ศัตรูฝ่ายตรงข้ามด้วยเพราะฉะนั้นปัตตนิตนุจึงมีความหมายอีกอันหนึ่งว่าไม่มีคู่นะครับ หรือคู่ครองนอกใจ หรือ ปัตตนิคือคู่ครองของผู้อื่นมาชอบเรา ความหมายพิเศษของปัตตนิตนุก็คือว่า ร่วมคู่ครองกับผู้อื่นการใช้ของร่วมกันนะครับ ทั้งที่รู้อยู่และไม่รู้ปัตตนิตนุนะครับ ต่อไปครับปัตตนิบวกกระดุมพระอ่านเป็นปัตตนิกระดุมพระนะครับหรือปัตตนิบวกกระดุมพระปัตตนิคือฝ่ายตรงข้ามคู่ครองหุ้นส่วน เพศตรงข้ามกระดุมพระคือรายได้การเงินนะครับปัตตนิกระดุมพระคู่ครอง เป็นผู้นำเราคู่ครองมาอาศัยเงินของเรา เสียเงินเพราะเพศตรงข้ามเสียเงินเพราะ คู่ครองหุ้นส่วนหรือฝ่ายตรงข้าม ความหมายพิเศษของปัตตนิกระดุมพระก็คือถูกฝ่ายตรงข้าม นี่ปัตตนิคือฝ่ายตรงข้าม มายุ่งการเงินก็คือมาฟ้องคดี เรื่อง การเงินเรื่องรายได้นะครับ หรือเป็นการปัตตนิแปลว่าทยอยความร่วมมือการทยอยนะครับปัตตนิยังแปลว่าหวยด้วยนะครับ ในบางท่านที่ชอบเล่นหวยก็ ต้องไปฝึกเอานะครับแต่ คำแนะนำคือ อย่าเอาหวยมายุ่งกับดวงเลยครับ ดวงนี่เป็นของแน่นอนถ้าเราอ่านดวงเป็นมันเป็นของแน่นอนแต่หวยเป็นของไม่แน่นอนครับ ต่อไปนะครับ ปัตตนิบวกสหัชชะ หรือปัตตนิสหัชชะนะครับ ปัตตนิคือคู่ครอง เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม หุ้นส่วน ความร่วมมือ ปัตตนิ เป็นอย่างนั้น สหัชชะแปลว่าสังคม คนหมู่มาก พี่น้อง เพื่อน การเดินทางระยะสั้น การวิ่งเต้น การเปลี่ยนแปลงนะครับ ปัตตนิสหัชชะก็คือการ มีปัตตนิเป็นเพื่อน ก็คือมีคู่ครองหุ้นส่วนเป็นเพื่อน ปัตตนิสหัชชะ คู่ครองหุ้นส่วนอยู่ในสังคม หรือชอบออกสังคม มีเพื่อนมาก ปัตตนิสหัชชะมีเพื่อนต่างเพศมากนะครับ ต่อมานะครับ ปัตตนิสหัชชะก็คือการติดต่อโดยตรงกับเพศตรงข้ามนะครับ การเดินทางร่วมกันกับเพศตรงข้ามนะครับ เพราะปัตตนิแปลว่าความร่วมมือ สหัชชะแปลว่าการเดินทางนะครับ จึงแปลได้อย่างนั้นด้วย ความหมายพิเศษนะครับ ปัตตนิสหัชชะ คู่ครองหรือหุ้นส่วนนั้น สหัชชะคือเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไป ความหมายพิเศษแท้ๆลึกๆของปัตตนิสหัชชะยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้เขียนไว้ในนี้ พูดให้ฟังนะครับ ปัตตนิสหัชชะคือการแปลงเพศครับ ต่อมานะครับ ปัตตนิบวกพันธุหรือปัตตนิพันธุนะครับ ปัตตนิแปลว่าคู่ครอง หุ้นส่วน ฝ่ายตรงข้าม เพศตรงข้าม การทยอยนะครับ พันธุคือตระกูล ความมั่นคง การกลับมาอยู่กับที่ ปัตตนิพันธุคือ คู่ครองนี้เป็น คนที่ดูแลตระกูลดี ก็คือเขาดูแลพ่อแม่เราดี ปัตตนิพันธุนะครับ หรือปัตตนิพันธุคือคู่ครองหุ้นส่วนเราเนี่ย พันธุมีความมั่นคงก็คือมีฐานะดี ปัตตนิพันธุยังหมายความว่า ญาติพันธุคือญาตินะครับ เป็นคนจัดหาปัตตนิมาหาเรามาให้เรานะครับ หรือได้คู่เป็นญาติ ความหมายพิเศษของปัตตนิพันธุก็คือ ปัตตนิ พวกเรื่องเกี่ยวกับ เครื่องเพศทั้งหลายนะครับ มันพันธุเป็นโรคเรื้อรังร้ายแรงนะครับ ก็ หลายโรคที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็มักจะเป็นต่อมลูกหมากกระเพาะปัสสาวะ นะครับ แล้วก็ ผู้หญิงก็มักจะเป็น มดลูก ปีกมดลูก อะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ ปัตตนิบวกปุตตะ ปัตตนิปุตตะ ปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามปุตตะ บุตรบริวาร คนรัก ความรักความใคร่ กิ๊ก สิ่งใหม่ๆ ความริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ ปัตตนิปุตตะ คู่ครองหุ้นส่วนทำตัวเป็นเด็ก ปุตตะ ก็คือทำตัวเป็นเด็ก ปัตตนิปุตตะ ปกครอง คู่ครองเหมือนปกครองลูกนะครับมีคู่เหมือนมีลูกนะครับคือดูแลเหมือนเป็นลูก ปัตตนิปุตตะคู่ครองชอบเรื่องใหม่ๆชอบสิ่งเร้าใจชอบเปลี่ยนแปลง ชอบ ไปหาความทันสมัย นะครับปัตตนิปุตตะยังแปลว่าชอบเพศตรงข้ามที่มีอายุน้อยกว่านะครับความหมายพิเศษก็คือปัตตนิปุตตะมีคนรักคนใหม่มีคู่ครองคนใหม่ครับ ต่อมาปัตตนิบวกอริหรือปัตตนิอรินะครับ ก็ปัตตนิฝ่ายตรงข้ามเป็นอริ ฝ่ายตรงข้ามเราเป็นอริอีกด้วย เป็นอยู่ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ยังเป็นอริด้วยก็คือเป็นศัตรูนะครับ มาทำความเดือดร้อนคู่ครองทำให้เกิดความไม่ราบรื่นคู่ครองเป็นศัตรู คู่ครองขี้โลกนะครับ คู่ครองสร้างหนี้สินมาให้ คนคนนี้ปัตตนิอริมีเพศตรงข้ามก็ไม่จริงใจด้วย คือเขาไม่จริงใจกับเรานะครับความหมายพิเศษของปัตตนิอริก็คือว่า จะมีโรคอุบัติขึ้นนะครับ จะเกิดโรคอุบัติขึ้นเกี่ยวกับ ฉี่ไม่ออกนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับจะมีอาการฉี่ยากฉี่ลำบากนะครับฉี่เป็นเลือดให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ปัตตนิ บวกปัตตนิอ่านได้เป็นปัตตนิปัตตนินะครับ ก็เกิดเป็นเกษตรคู่ครองร่ำรวย เป็นคู่แท้นะครับจะได้หุ้นส่วนที่ดีเพศตรงข้ามมาสนใจ เป็นคนมีคู่มากนะครับ ปัตตนิบวกปัตตนิความหมายพิเศษคือ คู่ครองของเราไปรัก หุ้นส่วนของเรา เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นรักสามเศร้าขึ้นมาได้นะครับ ปัตตนิบวกมรณะนะครับหรือปัตตนิมรณะก็คู่ครองขี้โลกนะครับ ไอ้เจ้าอริคู่ครองก็ขี้โลกแต่เป็นขี้โลกแบบ กระเสาะกระแสเล็กๆน้อยๆแต่ปัตตนิมรณะนี่คู่ครองขี้โลกเป็นโรคที่ เป็นมานานเป็นอยู่เรื่อยเรารู้อยู่แล้วเช่นปัตตนิเป็นโรคหัวใจ อย่างนี้นะครับเราจะรู้ตั้งแต่ต้น ปัตตนิมรณะก็คือคู่ครองจะจากไปหรือคู่ครองตายจาก ได้คู่ครองคู่ครองก็จะต้องจากกันนะครับไม่จาก ไปอยู่ไกลๆก็จากตาย ความหมายพิเศษของปัตตนิมรณะก็คือว่า แม้ว่าจะแต่งงานกันรักกันอยู่มากแค่ไหนก็ตามสุขภาพดีแค่ไหนก็ตามแต่ต้องเกิดแยกกันอยู่ นะครับต่อไปนะครับปัตตนิบวกสุภะหรือปัตตนิสุภะนะครับ คู่ครองทำให้เจริญคู่ครองเป็นคนมีเกียรตินะครับ สุภะแปลว่าความเจริญครรลองชีวิตที่ดีปัตตนิสุภะมีคู่ครองที่มีครรลองชีวิตที่ดีมีความสุขนะครับจะได้คู่ครองสนับสนุนให้เจริญ ความหมายพิเศษนะครับปัตตนิสุภะคือคู่ครองอยู่ต่างประเทศหรือเป็นคนต่างประเทศหรือต่างชาตินั่นเอง ต่อไปครับ ปัตตนิบวกกัมมะหรืออ่านได้เป็นปัตตนิกัมมะคู่ครองหรือหุ้นส่วนกัมมะกิจกรรมการงานนะครับคู่ครองหรือหุ้นส่วนขยันทำงานคู่ครองหรือหุ้นส่วนมาช่วยทำงานมาร่วมงานกัน ได้ร่วมงานกับ ทำงานอะไรก็ตามจะต้องได้ร่วมงานกับเพศตรงข้าม ความหมายพิเศษของปัตตนิกัมมะนะครับคืองานแต่งงานนะครับ ต่อไปครับปัตตนิบวกลาภะหรือปัตตนิลาภะ ต่อนะครับปัตตนิบวกลาภะหรือปัตตนิลาภะนะครับ คู่ครองนำโชคลาภมาให้นะครับ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามหรือศัตรูนำโชคลาภมาให้ ปัตตนิลาภะคู่ครองมีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ปัตตนิลาภะคู่ครองร่ำรวย หาคู่ง่ายความหมายพิเศษนะครับ ศัตรูนำลาภมาให้ครับปัตตนิแปลว่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง มาลาภะมานำลาภมาให้เขาคิดว่าเขา ทำให้เราลำบากแต่กลายเป็นนำลาภมาให้เรานะครับ ต่อไปนะครับปัตตนิบวกวินาศหรือปัตตนิวินาศนะครับก็คือคู่ครองทำให้วิบัติ ทำให้เสียหาย ปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนทำให้วิบัติทำให้เสียหาย ปัตตนิวินาศคู่ครองหุ้นส่วนมาอยู่เบื้องหลังเป็นผู้ช่วยเราเบื้องหลังงานสีเทาๆงานที่จะต้องไม่ออกหน้า ปัตตนิวินาศนะครับคู่ครองหุ้นส่วนนะครับ ทำให้เสียหายทำให้วิบัติ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามนะครับวินาศแปลว่าความเสียหายวินาศยังแปลว่าลับๆสีเทาๆอยู่เบื้องหลังปัตตนิวินาศจึงแปลว่า คู่ครองหรือหุ้นส่วนทำให้เสียหายคู่ครองหรือหุ้นส่วนอยู่ในที่ลับก็คือแอบซ่อนแอบคู่มีคู่ซ่อนเร้นนะครับปัตตนิวินาศยังหมายความว่าคู่ครองไปอยู่ต่างประเทศอีกแล้วไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ไกลๆปัตตนิวินาศคู่ครองสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะครับปัตตนิวินาศเชิงคดีมีความหมายพิเศษว่าล้มละลายเพราะคู่ครองหรือหุ้นส่วนด้วยการที่เราไปค้ำประกันเขา หรือ เข้าช่วยเหลือเขาโดยตรงนะครับปัตตนิวินาศก็จะทำให้เรา เป็นคดีล้มละลายไป ปัตนิวินาศยังหมายความว่าศัตรูเข้าสนับสนุนเราอย่างไม่คาดคิด ด้วยนะครับ เอาละครับความหมายของการประสมเรือนหมวดปัตนิก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณมากครับสวัสดี